ครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ อยู่กับ honda ดรีม ซุปเปอร์คัพ ครับผม คันนี้เอามาแก้ไขเรื่องคลัตช์ดังนะครับ ส่วนงานจะออกมาดีหรือไม่ดี อันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นงานแก้นะครับ เป็นงานแก้ รถไปผ่าเครื่องเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์มา เนี่ยครับ รถมันเกิดอุบัติเหตุแล้วพี่แกเอาไปเข้าศูนย์บริการมาผ่าเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์นะครับ เขาก็ทำเฉพาะจุดนั่นแหละ เราจะไปว่าเขาไม่ได้หรอกนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถนะครับ ว่าสั่งให้เปลี่ยนอะไร สั่งให้ซ่อมอะไร สั่งให้เปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์เขาก็เปลี่ยนแต่เรือนเครื่องยนต์นะครับ ลูกปืนเขาก็ใช้ลูกเก่านะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเขาก็ใช้ตัวเก่านะครับ ที่แกบอกว่าสตาร์ทตอนเช้ามันดังนะครับ มันดังเนี่ยอาการดังเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่าปวดหัวครับ ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะครับ หน้างานที่ดังเนี่ยโอ้ตาย ดีมก็ดังอีกแบบหนึ่งเวฟก็ดังอีกแบบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปาวานก็ดังอีกแบบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อก็ดังอีกแบบหนึ่งครับ หลายคนที่ตอบถามมาผมก็ตอบให้ตรงประเด็นไม่ตรงประเด็นบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันต้องดูจากหน้างานครับ ขนาดผมทำมาสิบกว่าปีเนี่ย ประมาณสิบห้า สิบหกปีแล้วนะครับ บางครั้งก็ยังจับจุดกว่าจะเจอนะครับลำบากน่าดูอยู่กว่าจะหาสาเหตุกว่าจะจับจุดได้ก็เหนื่อยอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแก้ปัญหากันได้รวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวก็ลอง เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนลูกยางคลัตช์ดู นี่ครับ นี่มันหลวม มันดัง นี่ครับ นี่ ถ้าใครมีตังก็ซื้อใส่ใหม่ครับ ถ้างบ ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องงบประมาณก็ซื้อใส่ใหม่ก็ได้ ตัวหนึ่งห้าถึงหกร้อยบาทครับ ตัวหนึ่งห้าถึงหกร้อยบาทนะครับ ไม่รวมค่าแรง ไม่รวมค่าน้ำมันรถไปซื้อนะครับ นี่ นี่ครับ ส่วนคันนี้ก็จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เจ้าของรถก็ให้น้ำหนักมาทางลองแก้ไขดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเจาะแล้วก็เปลี่ยนลูกยางนะครับ นี่ลูกยางย้ำคลัตช์เวฟร้อยยี่ห้า อาร์ เอส นะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ กับเวฟร้อยเก่ามันใช้ตัวเดียวกัน เดี๋ยวจะพาเจาะย้ำเปลี่ยนหมุดชามคลัตช์กันครับ ของดรีมซูเปอร์คัพรถคันนี้มาไกลอยู่มั้ง งานผมก็จะส่วนมากก็จะมีแต่งานสายไกลทั้งนั้นเลย เสร็จคันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างเครื่อง คันนี้ ทำคลัตช์เสร็จแล้วก็ว่าจะส่งงานวันอาทิตย์นี่แหละ แต่ว่าผมยังต้องเหลือ อะไรอีกนะ แปลงครับ แปลงจากดัมเป็นดิสนะครับ ลูกค้าติดต่อมาหลายรอบแล้วว่าให้แปลงให้หน่อย ก็เลยบอกว่าให้ไปหาของมา แกก็น่าจะหาของมาได้ครบแล้วแหละ บางอย่างก็ซื้อใหม่นะครับ ไปไหนวะ วะ ใช้อยู่แท้ๆนี่เจอแล้ว นี่ ผมเห็นหลายคนก็ใช้เป็นวิธีการเจีย นะครับ ผมก็แล้วแต่คนเด้อ ใช้ฝีมือเอาแล้วกัน นี่ครับ หาไม้มาลอง ลองแล้วก็ตีให้มันเป็น เพื่อที่จะให้ดอกสว่าน มันไม่วิ่งหนีจากตำแหน่ง เราก็เจาะ ด้วยดอกกี่มิลไม่รู้ สามจุด สี่มิลมั้ง หรือสามไม่รู้ไม่ได้ มันเป็นดอกเทียม มันเป็นงานซ่อมเด้อนะครับอย่า สำหรับคนงบเยอะก็ซื้อใส่ใหม่ สำหรับคนงบน้อยก็ย้ำเอา ย้ำเปลี่ยนลูกยางเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทครับ ไม่รวม ค่าแรงในการประกอบ แค่ เจาะแล้วก็ย้ำแล้วก็เปลี่ยนลูกยางแค่นี้ผมคิดร้อยห้าสิบบาท ค่าแรงต่างหาก พร้อมลูกยางร้อยห้าสิบ ค่าแรงในการประกอบในการซ่อมบำรุงก็ว่ากันไป มีค่าน้ำมันเครื่องแล้วก็ค่าน้ำมันล้างเครื่อง แล้วก็ประกัน มันขาดออกเลยเพราะ เพราะเราเจาะไส้ใน ตีออกครับ เปิดฝาขึ้น เปิดฝาขึ้น เห็นไหมมันหลวมหมดแล้วเนี่ย เกิดจากลูกยางเนี่ยมันแข็งตัว นะครับลูกยางมันแข็งตัว สตาร์ทมือสตาร์ทเท้า ใช้ลูกยางตัวเดียวกัน นะครับแต่ mark ไหม mark ก่อนก็ได้ จุดมันอยู่ตรงไหนไม่มี นี่ไง ขอแต้มไว้แล้วก็ ให้มันตรงกัน แข็งหมดแล้ว รวมตั้งแต่ ประมาณ พันกิโลแรกก็หลวมครับบางคัน ถ้าเป็นฟินพวกสปาร์คร้อยสิบห้าไอเนี่ย บอกเลยครับว่า ไปไวมาก ล้างก่อน แป๊บแป๊บล้างครับ สะอาดเลย ผมใช้ดาวนี่นะ ดาวนี่สูตรซักผ้าน้ำมัน จะล้างออกง่ายก็บางคันก็ ถ้าปล่อยให้มันเป็นกากน้ำมันเครื่องมันจะล้างออกยาก นี่ครับ ล้างออก ก็ล้างให้ได้ประมาณนี้แหละครับผม มันเป็นงานซ่อมบำรุง มันไม่ใช่งานเปลี่ยนใหม่ นะครับ คนเรามีไม่เท่ากัน มีน้อยก็ต้องซ่อมไปก่อนถึงจะมีเยอะบางคนเขาก็เลือกที่จะซ่อม มันห้ามกันไม่ได้หรอกเรื่องนี้ เนี่ยครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะสะอาดประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบแล้วก็ เข้าชิ้นงานแล้วก็ย้ำหมุดกัน นะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบกัน มัน งานของเราเองถ้าเราทำเองได้ครับมันจะเหลือครับ ถ้าเรา วิ่งหาแต่ลงกลึง ถ้าถ้าถ้าผมจะพูดความจริงนะผมไม่โกหกนะ คือถ้าผมสามารถทำเองได้ผมก็จะเหลือห้าเหลือสิบเยอะกว่าเพราะ เพราะ เทียบกับคนที่เขาไม่มีเครื่องมือ นะครับ เอะอะวิ่งส่งลงกลึงเอะอะวิ่งส่งลงกลึงเนี่ย ลงกลึงเอาไปกินหมดนะครับ เราจะได้น้อยมากเหลือน้อยมากครับ ทำอะไรครับ
เนี่ยรถพี่วิ่งมันเหมือนไม่มีแรงอ่ะ
ต้องจอดเช็คแล้วก็ ดูก่อนครับว่ามันเกิดจากอะไรครับรีบเอาเบอร์เปล่าครับ รีบเอาไหม ก็ ใจจริงก็ไม่อยากจะรับหรอกครับเพราะว่า มีปัญหาตลอด พอรับแล้วมีปัญหาตลอด นะครับ ส่วนมาก จะไม่ได้เกิดจากตัวแม่นะครับเกิดจากตัวลูก ลูกจะค่อยลูกจะงี่เง่าพูดไม่รู้เรื่องครับ เวลามาเอานัด นัดอีกวันมาโผล่อีกวันเงี้ย นัดพรุ่งนี้มาเอามามาตอนเย็นอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่อยากทำ เล่นโทรศัพท์ดีกว่า นะครับไม่ได้ยิงครับ แต่พูดความเป็นจริง เพื่อนกันเนี่ยแหละตัวดี แม่เพื่อนครับ นี่ จุด จุดที่เขาแต้มเมจิกมาเนี่ย ผมจะใส่ไว้นี่ผมจะตอกหมุดไว้ มีผลไหมก็ไม่มีผลหรอก แต่ผมเห็นหลายค่ายนะ เขาตัดประเก็นกระดาษซับไว้ ตัดประเก็นกระดาษซับ มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามัน จะเพิ่มเวลาในการทำงานของเราเข้าไปอีก นะครับแล้วเราก็ใส่ยาง อืม น่าจะแข็งดีอยู่ ฟิตเปี้ยเลย เวลาที่ใส่เนี่ย ถ้าจะให้มันใส่ง่ายก็โอ้ฟิตดีครับยี่ห้อนี้ฟิตดีฟิตดี ฟิตดีอยู่ใส่ได้ใส่ได้ จักหน่อยครับ เพื่อที่จะได้ใส่ลูกยางได้ง่ายๆหน่อย ฟิตดีอยู่ ใส่ได้ แต่ต้องดูว่ามันจะทนความร้อนได้ดีสักแค่ไหน เพราะบางทีเวลามันโดนความร้อนแล้วมันก็ ยุบตัวครับ เป็นไงบ้างครับผม กลับบ้านสงกรานต์มาแล้ว ร้อนไหมใครกลับต่างจังหวัดครับ ไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับ G G อะไรเนี่ย J R J R P เขาปั๊มตาใส่ลูกยางเขามาเลยว่า J R P นี่ ไม่มีส่งควรเสียหายแน่นอนครับ เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาใส่หมุด แล้วก็มันจะมีแบบ แบบย้ำของผมอยู่ นะครับ มีแบบย้ำอยู่ วางทับไว้ ดูให้ดีครับว่าแบบงานเราเนี่ย อยู่ในจุดศูนย์กลางไหม เดี๋ยวเราดูด้านล่าง ซิว่านี่ มันเอียงเอียงนิดนึง แล้วก็ ดูขอบครับ ดูขอบ ก็ล็อกให้แน่น ไหน ล็อกให้แน่น ครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะเอาไปย้ำ โชคดีตรงที่ว่าผมมีไฮดรอลิกนะครับแล้วก็มีแบบ นะครับถ้าผมไม่มีแบบผมไปจ้างคนอื่นทำให้เนี่ย ไม่เหลืออะไรครับผมบอกเลยว่าไม่เหลือ นะครับ ส่งให้เขาทำเขาก็คิดเกือบ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องกัดฟันซื้อนะครับ เครื่องมือ อาชีพช่างเป็นอาชีพที่ลงทุน สูงมาก นะครับทุกอาชีพเลยอาชีพช่าง ช่างไฟอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็แพง ช่างซ่อมก็เหมือนกันช่างกลึงก็เหมือนกันครับแพงทุกอย่าง นะครับ อย่าต่อค่าแรงช่างเขาเลยนะ <laughs> นะครับขอร้องนะครับเพราะว่า มันลงทุนสูง เวลากดก็จะผมจะกดอยู่ประมาณสองตันนะ สองตัน แล้วก็เล็งว่ามันเอียงไหม กินอะไรอีก แป๊บเดียวครับใกล้เสร็จแล้ว โอ้ร้อนเถอะวะ ตายตายตาย โอ้ ร้อน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะถอดชิ้นงานออกจากแบบครับ นี่ครับ แน่นนะ ไม่ก็มี ยุบยับยุบยับนิดนึงแต่เราดึงขึ้นดึงลงเหมือน ดึงขึ้นดึงลงเหมือนตอนต้นคลิปไม่ได้แล้ว นะครับไม่กึกกักกึกกักแล้ว นี่ครับข้างหลังก็จะประมาณนี้ นี่ครับก็เดี๋ยวเคาะเอา เคาะแต่งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นงานซ่อม นะครับมันก็ต้องตีเคาะให้มันเรียบอย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันไม่เป็นอะไรหรอกนะครับเนี่ย ประมาณนี้แหละแต่ รับรองว่า ประหยัดนะครับ แล้วก็ดีกว่าเดิมอยู่ ใช้ได้ทีสัก ตอนนี้มันกี่กิโลแล้วรถดี สามหมื่นกว่าครับย้ำทีนึงใช้ได้สักสามสี่หมื่นโลก็เอาละครับถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายได้อยู่หลายร้อยอยู่ซื้อใหม่ก็ประมาณห้าถึงหกร้อยบาท ครับ หรือประมาณหกร้อยต้นๆแล้วแต่หน้าร้านแล้วแต่ท้องที่เด้อผมบอกไม่ได้ว่าอะไรอะไร เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับเพื่อนร่วมอาชีพกัน ให้เป็น ให้เป็นอะไรนะ เป็นเรื่อง ของระหว่างบุคลากรกับเจ้าของร้าน ไอ้ของของช่างกับลูกค้าตกลงกัน นะครับเดี๋ยวผมขอล้างงานก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบแล้วก็ฟังเสียงไปพร้อมๆกันว่ามันจะจบไหม คันนี้ก็จะมีตั้งวาล์ว แปลงจากดัมเบรกเป็นดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวผมขอล้างงานก่อน